สวัสดีท่านผู้ชม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเล่าข่าวบ้านทุ่งนะครับ วันนี้ทางแอดมินมีข่าวสารมาอัปเดตมาเล่าให้ฟังนะครับ ว่าด้วยเรื่องประเด็นนะครับของทางผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์หรือว่าบอสบิ๊กนะครับ หลังจากที่มีทางเพจข่าวต่างๆนะครับ ก็ประมาณ 4-5 เพจเลยนะครับ ที่มีการออกมาโพสต์นะครับ ขอโทษขอโพยบอสบิ๊กนะครับ ที่ก่อนหน้านี้ได้มีการด่านะครับ ได้มีการสาปการด่าบอสบิ๊กไว้นะครับ เพราะว่าก่อนหน้านี้ก็ไปชมไปเชียร์นะครับ อีกฝั่งหนึ่งนะครับ แล้วก็มาด่าบอสบิ๊กซึ่งณตอนนี้ก็รู้สึกผิดนะครับ เพราะว่าบอสบิ๊กเองก็ไม่เคยไปตอบโต้หรือว่าไปด่านะครับ หรือว่าโจมตีกลับนะครับ ทางเพจข่าวต่างๆ ก็เลยรู้สึกผิดแล้วก็ออกมาโพสต์ขอโทษทางบอสบิ๊กนะครับ ล่าสุดนะครับทางบอสบิ๊กได้มีการออกมาโพสต์ถึงเรื่องนี้แล้วนะครับ ซึ่งทางบอสบิ๊กนะครับ บอกว่านะครับที่ผ่านมานะครับบอสบิ๊กเองนะครับไม่ได้ถือโทษหรือว่าโกรธตั้งแต่แรกอยู่แล้วบอสบิ๊กบอกว่ามี FC ส่งไปให้ดูนะครับว่ามีเพจข่าวต่างๆ ก็ประมาณ 4-5 เพจที่ออกมาขอโทษบอสบิ๊กนะครับบอสบิ๊กบอกว่าบอสบิ๊กเข้าไปอ่านหมดทุกเพจเลยนะครับ อ่านหมดแล้วที่ขอโทษ แล้วบอสบิ๊กก็ฝากขอบคุณด้วยว่าขอบคุณนะที่มาขอโทษกัน แต่บอสบิ๊กยืนยันนะครับว่าไม่ได้ถือโทษหรือว่าโกรธตั้งแต่แรกอยู่แล้วนะครับ เพราะว่าสิ่งไหนที่ด่าสิ่งไหนที่ตำหนิมาบอสบิ๊กก็เอามาปรับปรุงเอามาแก้ไขตามที่ด่าที่ตำหนิไปนะครับ แล้วก็ไม่ได้โกรธเลย ไม่ได้โกรธตั้งแต่แรกอยู่แล้ว เพราะว่าไม่อยากสร้างศัตรูหรือว่ามีศัตรูอีกอย่างหนึ่งนะครับบอสบิ๊กบอกนะครับว่าเราก็ไม่ได้มีปัญหาหรือว่ามีเรื่องกันตั้งแต่แรกอยู่แล้ว ประมาณนี้นะครับ ทางแอดมินก็เลยเอามาอัปเดตมาเล่าให้ฟัง FC หลาย ๆ ท่านพอเห็นบอสบิ๊กนะครับออกมาพูดแบบนี้ก็ใจฟูสุด ๆ นะครับ ชื่นชมบอสบิ๊กนะครับความคิดนะครับคนอายุ 24 นะครับผมช่างแตกต่างกันเหลือเกินกับอีกฝั่งหนึ่งนะครับ เดี๋ยวทางแอดมินเล่าขอไปครับอ่านคอมเมนต์นะครับของทาง FC บางท่านบางคนให้ฟัง เพราะว่าทางเพจสบายดีทูเดย์ก็ได้เอาคลิปนี้นะครับที่ทางบอสบิ๊กนะครับพูดนะครับมาลงนะครับ ก่อนอื่นนะครับทางช่องเล่าข่าวบ้านทุ่งนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลข่าวสารนะครับ จากเพจสบายดีทูเดย์นะครับ เพจสบายดีทูเดย์โพสต์ไว้แบบนี้ครับ ขอบคุณเพจต่างๆที่ออกมาขอโทษ ยืนยันไม่เคยโกรธนะครับบอสบิ๊กยืนยันไม่เคยโกรธนะครับ แล้วก็มี FC เข้ามาแสดงความคิดเห็นนะครับในเพจของเพจสบายดีทูเดย์นะครับ FC นะครับท่านนี้นะครับก็แสดงความคิดเห็นนะครับ บอกว่าเพจที่ขอโทษผู้ใหญ่บ้าน เปิดหน้าเผยตัวตนด้วย อยากเห็นคนที่จริงใจ ตัวอย่างเพจนิกกี้ เขาบอกว่าตอนนั้นพังพังขอให้แบก แต่พังพังบอกว่าไม่รู้จักเพจที่แบก วงเล็บ แต่ผอเลดี้กินไวน์พังพังบอกจุกอก หาว่าผู้ใหญ่บ้านรู้เห็นเป็นใจนะครับ FC นะครับท่านต่อมานะครับ FC ท่านนี้ก็แสดงความคิดเห็นนะครับ บอกว่า เห็นความคิดของผู้ใหญ่บ้านแล้วใช่ไหม เขาไม่เคยคิดร้ายให้ใครเลย ถึงแม้จะโดนด่ามาเป็นปีนะครับ เขามีจิตใจที่ดี ย่อมมีแต่คนรักและสนับสนุนนะครับ ส่วนมากก็ชื่นชมบอสบิ๊กนะครับผมนะครับ แล้วก็อีก2ท่านนะครับ FC ท่านนี้ก็บอกว่า ความจริงปรากฏให้เห็นค่ะ บอสคิดดีทำดีนะคะบอสบิ๊กนะครับ ก็ส่งกำลังใจให้บอสบิ๊กนะครับ แล้วก็ท่านสุดท้ายนะครับ FC ท่านนี้นะครับบอกว่า คำว่าสาบมันสะท้อน เพราะเราไม่ได้เป็นแบบที่เขาสาบ สู้ๆนะ อายุแค่ 24 เป็นคนถ้าเป็นคนที่จิตใจไม่เข้มแข็งพอ อาจจะเกิดเหตุการณ์ไม่คาดคิดก็ได้นะครับ ก็เป็นความคิดเห็นนะครับของ FC บางท่านบางคนนะครับ ส่วนมากก็ชื่นชมบอสบิ๊กนะครับ เพราะว่าบอสบิ๊กนะครับยืนยันนะครับไม่เคยโกรธนะครับ เพจที่ออกมาด่าตั้งแต่แรกอยู่แล้ว สิ่งไหนที่ด่าสิ่งไหนที่ตำหนิบอสบิ๊กก็ขอบคุณบอสบิ๊กก็บอกว่าก็ได้นำคำด่าคำที่ตำหนินั่นแหละครับ ก็เอามาปรับปรุงตัวเองให้มันดีขึ้นนะครับ แล้วก็ฝากขอบคุณไปด้วยนะครับ ที่ออกมาขอโทษซึ่งกันและกันนะครับ วันนี้ทางแอดมินก็เลยเอาข่าวสารมาอัปเดตมาเล่าให้ฟังนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องเล่าข่าวบ้านทุ่งด้วยนะครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับผม เดี๋ยวเจอกันในคลิปต่อๆไปนะครับ ขอบคุณมากๆครับ สวัสดีครับ